สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ ทางช่องเป็นการดูดวงแบบตะวันตกการแบ่งวันที่และองศาจึงไม่เหมือนโหราศาสตร์ไทย ถ้าเกิดใครไม่ทราบนะคะ หรือมาฟังครั้งแรกนะคะ ก็สามารถใส่วันเดือนปีเกิดและเวลาที่คุณเกิดตรงกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก็เรามาอัปเดตดวงดาวของเดือนพฤษภาคมนะคะ สองห้าหกสี่ กันนะคะ ก็ วันที่ แปด พฤษภานะคะ ดาวศุกร์เดินหน้าเข้าสู่ราศีเมถุน ราศีเมถุนเนี่ยคือเรือนที่สอง เรือนที่สองหมายถึงเงินสดนะคะ ใครที่คิดอยากจะเขาเรียกว่า เอ่อ มีการไปขอเงินหรือรีไฟแนนซ์อะไรสักอย่างมีโอกาสได้นะคะ เรือนของเงินสดก็คือบางครั้งเนี่ยด้วยความที่ยูเรนัสเนี่ยมันอยู่ในราศีพฤษภนะคะก็อาจจะมีเขาเรียกว่าการใช้จ่ายเงินแบบช่วงนี้อาจจะจ่ายเยอะนะคะ หรือว่าช่วง นี้อาจจะแบบมีเรื่องต้องจ่ายออกไปเยอะ ไม่ ไม่เฉพาะเรื่องการลงทุนนะคะ อาจจะจ่ายเพราะสุขภาพ ปัญหาสุขภาพ หรือซื้อของอะไรบางอย่างที่มัน อาจจะเป็นช่วงที่ลดราคาแล้วเราจะซื้อเข้ามาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องการใช้เงินด้วยนะคะ และทีนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภา มีนิวมูนนะคะ ในราศีพฤษภ ก็คือในเรือนของตัวเอง คือบ้านของตัวเองนะคะ ก็คือมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่นะคะ ถ้าเกิดอยากจะทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ สามารถทำได้นะคะ อะไรที่เราเคยพับไปแล้ว เราอยากจะเอากลับขึ้นมาทำอีกนะคะ สามารถทำได้เช่นเดียวกัน วันที่ สิบสาม พฤษภานะคะ ดาวพฤหัสนะคะ เดินหน้าเข้าสู่ราศีมีน พฤหัสเข้าสู่ราศีมีนเนี่ย ก็คือราศีมีนคือเรือนที่ สิบเอ็ด คือเรือนของเพื่อนฝูงนะคะ สังคม connection ใหม่ๆ คือมีโอกาสนะคะ คือมีโอกาสที่คุณจะได้เข้าไปนะคะ อยู่ในสังคมที่ ใหม่ๆ เหมือนกับว่าสังคมเนี้ยเป็นสังคมอีกสังคมหนึ่งที่คุณไม่ได้มี เขาเรียกว่าไม่ได้มี connection มาก่อนนะคะ อาจจะมี connection ใหม่ๆเพิ่มเข้ามานั่นเองนะคะ และทีนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภานะคะ ดาวเสาร์นะคะ เดินถอยหลังในราศีกุม ราศีกุมเนี่ยคือเรือนที่สิบ คือเรือนเกี่ยวกับการงานนะคะ งานเก่าๆอะไรที่มันยังไม่เสร็จ หรือโปรเจกต์อะไรที่มันยังไม่แล้วสิ้นนะคะ มีโอกาส ที่จะได้เอาขึ้นมาปัดฝุ่นใหม่นะคะ หรืองานเนี่ยอาจจะมีความยากนะคะ บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนงานนะคะ ถ้าเกิดใครมีดาวอาทิตย์อยู่ในพฤษภนะคะ อยากจะบอกว่า หรือว่าลัคนาพฤษภเนี่ย เขาเรียกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ หรือว่าปรับเปลี่ยนโยกย้ายภายในองค์กรนะคะ แต่โอกาสเปลี่ยนเนี่ยถือว่าสูงมากนะคะ เปลี่ยนบ้านย้ายบ้านได้เช่นเดียวกันนะคะ วันที่ ยี่สิบหก นะคะ มี Full Moon Lunar Eclipse นะคะ ในราศีธนูเรือนที่แปด อย่างที่บอกว่า มีโอกาสคือมันมีเขาเรียกว่ามีดาวศุกร์เดินเข้าสู่เรือนที่สองเรือนตรงข้ามเรือนที่สองก็คือเรือนที่แปดนะคะก็คือมีโอกาสได้เงินของคนอื่นนะคะเงินตกเบิกเงินประกันนะคะและทีนี้วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมเป็นช่วงที่ดาวพุธเดินถอยหลังนะคะในราศีเมถุนก็เกี่ยวกับการเงินนั่นแหละนะคะคือดาวมันค่อนข้างจะเดินไปกระจุกอยู่ในราศี นะคะราศีเมถุนเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ดาวพุธเดินถอยหลังเนี่ยถ้าเกิดคุณมีเอกสารอะไรนะคะขอให้เขาเรียกว่าทบทวนเอกสารให้ดีๆหรือว่าอยากจะยื่นเรื่องอะไรสักอย่างขอให้ยื่นก่อนวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภานะคะเพราะว่าถ้าเกิดคุณยื่นหลังวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาไปแล้วเนี่ยโอกาสที่คุณจะรับการตอบรับเนี่ยมันอาจจะดีเลย์มันอาจจะล่าช้านะคะ คุณวางแผนเดินทางอะไรนะคะขอให้คุณมีแผนสำรองไว้นะคะเพราะมันมีโอกาสที่จะผิดพลาดหรือมีการดีเลย์นะคะบางครั้งปัญหาอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากคุณนะคะอาจจะเกิดขึ้นจากถ้าเกิดเป็นสายการบินสายการบินอาจจะล่าช้าอะไรลักษณะแบบนั้นนะคะนี่คือการยกตัวอย่างทีนี้เรามาดูไพ่กันนะคะไพ่ในเรื่องของการงานนะคะอยากจะบอกว่าคุณมีโอกาสได้งานสูงมากนะคะสำหรับไพ่ The Hierophant งานบางงานที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนไพ่สี่ถ้วยอะค่ะ ไพ่สี่ถ้วยก็คือเหมือนงานที่คุณไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะทำหรืองานที่คุณไม่มีความถนัดหรือ โอกาสเนี้ยมันเข้ามา หาคุณเพราะว่าคุณมีศักยภาพที่จะทำงานนั้นนะคะและทีนี้ มันเหมือนกับว่างานเนี้ยเป็นงานที่คุณรู้สึกว่าคุณ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีความสนใจเกี่ยวกับมันแต่ขอให้คุณรับงานนั้นไว้นะคะงานงานงานเนี้ยจะทำให้คุณเขาเรียกว่า รู้สึกว่าคุณแฮปปี้กับมันมีความสุขกับมันนะคะสำหรับใครที่เป็นเหมือนแปดถ้วยแปดถ้วยเนี่ยคือมันมีถ้วยนึงหายไปนะคะก็คือประมาณว่างานที่ทำอยู่อาจจะรู้สึกมันไม่เติมเต็มนะคะอาจจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งที่มันรู้สึกไม่เติมเต็มมันเหมือนว่าคุณทำงานสิบ เต็มสิบแต่ค่าตอบแทนได้แปดได้เจ็ดอะไรประมาณนั้นคุณรู้สึกว่ามันรู้สึก เหมือนถูกเอาเปรียบอะไรลักษณะแบบนั้นนะคะถ้าเกิดว่าคุณต้องตัดสินใจหรือมีการตัดสินใจเข้ามานะคะให้คุณเดินหน้าไปเลยนะคะถ้าเกิดคุณอยากเปลี่ยนงานคุณเปลี่ยนเลยนะคะก็คือถ้าเกิดมีบริษัทใหม่รองรับแล้วนะคะ เปลี่ยนเลยถ้าเกิดคุณมีความสงสัยว่าฉันจะเปลี่ยนงานดีไหมเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วจะดีไหมนะคะขอให้คุณเปลี่ยนเพราะอย่างที่บอกว่ายูเรนัสเนี่ยมันโดนลัคนาหรือว่าโดนดาวอาทิตย์คุณเนี่ย มันเขาเรียกว่าดาวยูเรนัสเป็นดาวของความวุ่นวายนะคะถ้าเกิดว่าที่ทำงานเก่าเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขหรือว่าคนทำงานอยู่ที่เดิมนานๆอยู่ๆก็อยากเปลี่ยนงานซะอย่างนั้นนะคะก็ลองเปลี่ยนไปเถอะนะคะเปลี่ยนแล้วดีนะคะมีโอกาสที่จะไปเรียนนะคะเรียนรู้อะไรใหม่ๆอาจจะเป็นคอร์สสั้นๆนะคะหรือบางคนถ้าเกิดอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะไพ่ The Chariot ได้ไปแน่นอนนะคะรับรองนะคะ ก็ พูดถึงเรื่องการงานแล้วสรุปก็คือเรื่องของการงานถ้าเกิดมีงานเข้ามานะคะขอให้คุณ เปลี่ยนไปเลยนะคะถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนงานนะคะก็คือไม่ใช่ว่าให้คุณลาออกแล้วไปสมัครงานใหม่นะคะก็คือให้คุณไปสมัครงานใหม่ก่อนนะคะแล้วเกิดมันได้แล้วให้ลาออกจากที่เก่าไปเลยนะคะไปได้นะคะเพราะว่าดวงของการเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องราวของความรักกันนะคะความรักสำหรับคนที่รู้สึกว่าเขาเรียกว่า เป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับเพราะมันเป็นไพ่หกเหรียญนะคะไพ่ด้านล่างเป็นไพ่เขาเรียกว่าเก้าดาบนะคะก็คือมีความเครียดมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องคู่นะคะ คือคุณจะหาทางออกได้นะคะเหมือนกับว่าครั้งนี้อาจจะจบด้วยดีนะคะ ก็คือมันมีการอาจจะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนในเครื่องแบบนะคะก็คืออาจจะ มีการดำเนินการตามหลักกฎหมายนะคะถ้าเกิดอยากจะจบนะคะมีโอกาสจบได้นะคะแต่ทีนี้มันก็รู้สึกว่ามันสองจิตสองใจนะคะเหมือนว่าจะจบดีไหมนะคะมันมันจะจบแบบนี้จริงหรอคุณต้องใช้ประสบการณ์ชีวิตของคุณนะคะว่าถ้าเกิดปัญหาของคุณตอนเนี้ย เขาเรียกว่าเอ่อมันมันไม่ได้เป็นครั้งแรกมันเป็นอย่างเงี้ยมาประมาณ สามสี่ ครั้งแล้ว อืมแล้วคุณก็รู้สึกว่าปัญหาเนี้ยมันไม่เคยหมดไปเลยหรือคู่ของคุณเนี่ยเขาไม่เคยปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นนะคะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องมาตัดสินใจนะคะบางครั้งโอกาสที่คุณไม่อยากได้เนี่ยบางทีคุณลองเปิดโอกาสรับมันดูนะคะทางที่คุณไม่อยากเลือกเดินไปนะคะคุณลองเลือกเดินดูนะคะบางครั้งอ่ะเราเห็นแล้วอ่ะ มันไม่อยากเดินเลย มันเหมือนทางที่มันไม่คุ้นชินนะคะแต่ไปเถอะค่ะมันไปได้นะคะ สำหรับคนที่นะคะ เรื่องคู่ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะความรักความสัมพันธ์ดีแต่ทีนี้อาจจะมีการเดินทางบางคนอาจจะต้องทำงานนะคะอาจจะแยกจากกันสักพักหนึ่งเพราะว่าด้วยอิทธิพลของดาวยูเรนัสนะคะอาจจะทำให้คู่ของคุณเนี่ยเขาเรียกว่ามีการแยกจากแยกจากกันอาจจะเพราะเรื่องงานอาจจะเพราะการเดินทางหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะที่มันทำให้คุณต้องห่างไกลกันก็ไม่ได้มีปัญหาไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ที่ดีคือมีโอกาสแต่งงานได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ดีทีเดียวนะคะถ้าเกิดใครที่คบกันมาสักพักหนึ่งมีโอกาสเขาเรียกว่าเดินไปข้างหน้าก็คือเหมือนกับว่าพัฒนากันไปอีกขั้นหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดเลยนะคะราศีที่โดดเด่นคือพฤษภเหมือนคุณนะคะราศีกรกฎราศีกันนะคะแล้วก็คนธาตุลมคนนี้นะคะ ธาตุลมก็คือเมถุนตุลกุมนะคะก็จะมีโอกาสเข้ามาแล้วก็เป็นคนธาตุดินนะคะคือไม่ใช่เฉพาะพฤษภอย่างเดียวก็เป็นพฤษภกันมังกรนะคะมีโอกาสเข้ามาคือมีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะมากนะคะแต่ทีเนี้ย บางครั้งเนี่ยคนคนนี้คุณจะรู้สึกว่ามันไม่ถูกใจคุณอะอืมมันไม่ถูกใจคือคุณอาจจะมีสเปคของคุณ คือชอบผู้ชายที่เป็นคนผิวขาวนะคะตี๋ๆอะไรลักษณะแบบนั้นแต่คนที่เข้ามาอาจจะ มันไม่ใช่อ่ะ คือมันไม่ใช่แบบนั้น อาจจะเป็นคนผิวคล้ำนะคะ อาจจะมีความสูง คุณอาจจะชอบคนสูงมากๆ คนคนนี้อาจจะไม่ได้สูงมาก อาจจะสูงพอๆคุณอะไรลักษณะแบบนั้นนะคะ แต่ว่าไพ่ใบนี้มันบอกได้ว่าคนคนนี้เป็นคนดีนะคะ ขอให้คุณเปิดใจรับไว้ คนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติ คนในเครื่องแบบได้นะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการกดติดตาม ก็ จบแล้วนะคะ สำหรับเดือนพฤษภา ขอบคุณมากๆค่ะ